สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกาก นักเวท มั่วซั่ว ไฮบริด อะไรก็ได้ วันนี้ลุงจะพาพวกเราไปเอาดาบที่ลุงชอบมากนะครับ แล้วก็ เหมาะกับสายสุดยอดเวทมนต์คาถาอย่างลุงซะเหลือเกินนะครับ ดาบนั้นมันก็คือดาบคาเลียนนะครับ เริ่มต้นให้เราเริ่มต้นที่พอจากจุดนี้นะครับกลางเขนถนนนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมมานะครับ หาทางลงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าด้านหลังของป้อมปราการเอนซิตตรงนี้ ว่าเราก็ไปกันครับ เริ่มต้นเราออกมาทางฝั่งตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเลยล่ะตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ มาตามซอกนี้ครับ แล้วเราก็แอบมาข้างหลังนี้ เราก็วิ่งยาวเลยครับ ลงใต้ไปเลย จะมองเห็น หอคอยป้อมอยู่ทางนู้นนะครับแต่เราไม่ไปทางนั้น เพราะมันเป็นน้ำตก ให้เราออกขวาด้านนี้ครับ เสร็จปุ๊บ มันจะมีทางลงเห็นไหม นี่ครับ เราสามารถลงได้ตรงนี้เลย ป้อมปราการเอนซิตนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไป นี่เลยแค่นี้เลยง่ายๆวาร์ป ได้แล้วครับ ดาบเวทมนต์คาเรีย ดาบเวทมนต์คาเรียนี้มันจะดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันทำไมลุงถึงชอบมันเหลือเกินนะครับ ดาบเวทมนต์คาเรียนี้ดูผิวเผินมันก็คือเป็นดาบปกติ เป็นดาบที่เป็นดาบแทงด้วย ถ้าพื้นฐานของมันเนี่ยก็จะเป็นการแทง มันใช้ความแข็งแกร่งสิบชำนาญสิบเก้าแล้วก็ฉลาดสิบหกนะครับ ทีนี้เรามาดู moveset ของดาบนี้กันครับ moveset ของดาบนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการแทง อย่างนี้นะครับ เวลาเรากดฟันเบานะ มันก็จะโจมตีเบา มันก็จะเป็นแทง ส่วนถ้าเราใช้ skill ของมันที่มีมาให้คือเป็นการแทงทะลวงแบบนี้เหมือนดันเต้ครับ แบบนี้เลย แต่ที่เด็ดของเจ้าดาบเนี้ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ มันอยู่ตรงที่การกดโจมตีหนักต่างหาก สายเวทอย่างเราครับ อย่างลุงเนี่ย กดโจมตีหนักครับ มันใช้แทนคาถาได้เลยเห็นไหม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ได้ทุกคาถาเลยของหินจรัสนะครับนี่ เห็นไหมลุงใช้ดินแดนคาถา ลุงใช้อาซูนะครับ แม้กระทั่งเวทใหม่ ของ ดี แอล ซี นี้ ก็ใช้ได้ เห็นไหม มันสะดวกสบายเหลือเกินสำหรับสายเวทอย่างลุงนะครับ เห็นป่ะ เพราะนั้นมันทำให้ไม่จำเป็นต้องถือคาถาก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อด้อยอยู่อย่างหนึ่งคือดาบอันนี้มันไม่มีให้ใส่เท่าสงครามนะครับ มันไม่สามารถใส่เท่าสงครามได้ ซึ่งเอาไปตีให้หนัก มันจะทำให้นักเวทอย่างลุงเนี่ยสะดวกมากในการใช้งานครับ เพราะว่าบางครั้งเปลี่ยนอาวุธไปไปมาๆนะครับ มันก็ลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราใช้เวทได้ ในทันที ส่วนมือซ้ายเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใช้ถือโล่หรืออะไรอย่างนี้แทนก็ได้เช่นเดียวกันครับ เป็นไงแจ๋วปะล่ะสำหรับสายเวทเนี่ยต้องมีแล้วนะครับโอเคถ้าชอบนะครับคลิปนี้ก็ลุงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเช่นเคยในการทำคลิปต่อไปขอบคุณไว้ก่อนล่วงหน้ากดไม่กดไม่รู้ขอบคุณไว้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม Uncle GAG ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย